หัวข้อต่อไปนะคะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนนะคะ การเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยจะใช้สำหรับการนำสิ่งของเนี่ยมาเรียงให้เป็นแถวนะคะ โดยเบื้องต้นก็คือเป็นเรียงให้เป็นแถวแถวตรงนั่นเองนะคะ ซึ่งการเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 2 ลักษณะก็คือ มีของอยู่จำนวน n อย่างนำมาเรียงทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จำนวนวิธีจะเท่ากับ n fact นะคะ อันที่2ค่ะมีของอยู่ n สิ่ง แต่ว่านำมาเรียงทีละ r ชิ้นค่ะ ก็คือไม่นำมาทั้งหมดแต่เป็นการเลือกมานะคะ ดังนั้นจำนวนวิธีตัวนี้นะคะก็จะเท่ากับ PNR ค่ะ ซึ่งสูตร PNR นี้จะเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact นั่นเอง เราจะใช้สูตรนี้ในการหานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาให้เรานะคะ เบื้องต้น ถ้าเกิดว่าเป็นการเรียงเราจะใช้ PNR ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 บอกว่านักวิ่ง 4 คนวิ่งเข้าเส้นชัยได้อันดับต่างกันกี่วิธี ให้นึกภาพว่าเราเอาคน 4 คนมาวิ่งแข่งกัน มันคือการเอาคน 4 คนนี้มาจัดลำดับให้มันแตกต่างกัน ดังนั้นอันนี้จะไปเข้าอันที่ 1 ก็คือมีของ n อย่างแล้วเอามาเรียงทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นจำนวนวิธีในข้อนี้นะคะ จำนวนวิธีก็จะเท่ากับ n fact เลย ซึ่งจะเท่ากับ4 fact วิธีนะคะ ซึ่ง4 fact ก็จะมีค่าเท่ากับ 24 วิธีค่ะ อันนี้ในกรณีที่มี n อย่างแล้วเอามาทั้งหมดเลยนะคะ อันที่2ค่ะ ข้อที่2บอกว่าให้เรียงสับเปลี่ยนตัวอักษรคำว่า physics นะคะ P H Y S I C ค่ะ จะได้ต่างกันกี่แบบโดยที่ไม่คำนึงถึงความหมายนะคะ เราจะเห็นว่า P H Y S I C นี้แตกต่างกันทุกตัวเลยนะคะ ดังนั้นให้นับจำนวนตัวเลย อันนี้เขาบอกว่าให้เอามาเรียงใหม่ใช่ไหมคะ ก็คือมีของ n สิ่งนำมาเรียงทั้งหมด n อย่างเลยนะคะ นับดูว่ามีกี่ตัวเราจะพบว่ามันมี 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันค่ะ ดังนั้นจำนวนวิธี ก็จะเท่ากับ 6 แฟกวิธีค่ะ ซึ่ง 6 แฟกก็คือ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 วิธี หรือเท่ากับ 720 วิธีนั่นเองนะคะ ถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ บอกว่าให้หาจำนวนวิธีในการจัดคน 12 คนเข้าแถวซื้ออาหารโดยเข้าแถวครั้งละ 10 คนนะคะ อันนี้ก็คือเข้าเป็นเส้นตรงนะคะ จำนวนวิธีในข้อนี้ก็คือมีคนทั้งหมด 12 คน แต่ว่าใช้แค่ 10 คน ดังนั้นสูตรที่เราจะใช้เราจะต้องใช้ตัว PNR ตัวนี้นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราจะพบว่าจำนวนวิธี จะเท่ากับ P ค่ะ N ก็คือมีอยู่ทั้งหมดกี่คน ในที่นี้มีอยู่ทั้งหมด 12 ดังนั้นเป็น P 12 ค่ะ R ในที่นี้ก็คือจำนวนคนที่เราเลือกมาค่ะ คือเลือกมา 10 คนก็จะเป็น P 12 10 ค่ะ สูตรของเขาก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ดังนั้นตัวนี้จะได้เป็น 12 fac ส่วนด้วย 12 ลบ 10 fac นะคะ ตัวนี้ก็จะเท่ากับ12 fac ส่วนด้วย2 fac นะคะ ตัวนี้ก็ 12 fac ส่วนด้วย10 fac ส่วนด้วย2 fac ก็จะเป็น 12 คูณ 11 คูณ 10 คูณ 9 นะคะ ถ้าเราไม่อยากเขียนทุกตัวให้เราใส่เครื่องหมายคูณนะคะ ใส่เครื่องหมายคูณนะ แล้วก็ใส่จุด3จุดค่ะ แล้วก็ใส่ตัวสุดท้ายค่ะ คูณ2คูณ1 ส่วน2 fac เนี้ย ก็จะเป็น2คูณ1 ซึ่งเราพบว่ามันจะตัดทอนกันได้ ดังนั้นตัวนี้จะเหลืออะไรบ้างนะคะ มันก็จะเหลือ 12 คูณ 11 คูณ 10 อันนี้ขอไม่คูณไปจนถึงอันสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายที่เหลือก็คือเลข3นั่นเองนะคะ ข้อถัดไปนะคะ ข้อที่4ค่ะ บอกว่าจงหาจำนวนวิธีในการนำอักษรจากคำว่า HONESTY ค่ะ นำมาเรียงเป็นคำใหม่ โดยที่ไม่สนใจความหมายนะคะ ข้อนี้บอกว่า S และ T จะต้องอยู่ติดกันค่ะ อันนี้คือเงื่อนไขในข้อนี้นะคะ S และ T จะต้องอยู่ติดกันหมายความว่าอะไร ถ้าข้อไหนที่บอกว่าเราต้องการให้อะไรอยู่ติดกัน จำไว้ว่าให้นักเรียนทำการมัดสิ่งนั้นรวมกันแล้วนับเป็น1เลยค่ะ อันนี้บอกว่า S และ T จะต้องอยู่ติดกันใช่ไหมคะ ดังนั้นให้นักเรียนมัด S และ T รวมกันกลายเป็นก้อนเดียว ดังนั้นข้อนี้จำนวนวิธี จะเท่ากับค่ะ อันนี้เหมือนกับว่าเราเอาทั้งหมดมาเรียงเลย เพียงแต่ว่ามีข้อแม้เพิ่มเติมว่าเราจะต้องมีการมัดรวม ดังนั้นเวลานับก็นับไปเลยค่ะ นับเรียงตัวเลยค่ะ 1 2 3 4 แต่ว่าตัวนี้ให้นับเป็น1นะคะ เป็น5 และเป็น6นะคะ แสดงว่าทั้งหมดมีทั้งหมด6ก้อนก็จะกลายเป็น6 fac ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่า S กับ T สามารถสลับที่กันได้นะคะ ก็คือ2 fac นะคะ ดังนั้นอันนี้ได้เป็น6 fac คูณกับ2 fac วิธี 6 fac เคยหาแล้วนะคะ ได้เป็น720ค่ะ 2 fac มีค่าเท่ากับ2ค่ะดังนั้นข้อนี้คำตอบของเราก็คือ 1,440 วิธีนั่นเอง ถัดไปนะคะ ข้อที่5บอกว่าจากข้อที่4ค่ะ จงหาจำนวนวิธีที่ S และ T จะอยู่ S หรือ T จะอยู่หน้าเสมอนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งเป็น2กรณีก็คือกรณีที่ S อยู่หน้ากับกรณีที่ T อยู่หน้า หรือไม่ก็คิดพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็คิดพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ อันนี้เหมือนกับว่ามันจะเป็นการ fix ก็เหมือนกับว่าถ้าเราให้ S อยู่หน้า แล้วก็ fix S ไว้นะคะ แล้วที่เหลือสามารถสลับที่กันได้ปกติเลยนะคะ ส่วนอันนึงก็คือกรณีที่ T อยู่ด้านหน้า ที่เหลือก็สามารถสลับกันที่ได้กันปกติเลย ดังนั้นจำนวนวิธีของเรานะคะ จำนวนวิธี ก็จะเท่ากับเอากรณีที่ s อยู่ด้านหน้าก่อนเลย กรณีที่ s อยู่ด้านหน้าก็ตัด s ออกไปตัวหนึ่งที่เหลือก็คือนับ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวที่เหลือค่ะ ก็จะสามารถสลับที่กันยังไงก็ได้เลย ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น6 fac ค่ะ ส่วนถ้าเราต้องการให้ t อยู่ด้านหน้าเราก็เอา t มาไว้ข้างหน้า ส่วน 6 ตัวที่เหลือสลับที่กันได้ปกติเลย ตัวนี้ก็จะเป็น6 fac ดังนั้นจำนวนวิธีของเราก็คือ6 fac บวกกับ6 fac วิธีนั่นเอง ก็จะพบว่าตัวนี้คือ 720 บวกกับ 720 นะคะ คำตอบของเราก็คือ 1,440 วิธี นะคะ ถัดไปนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ จัดคน 6 คนเข้าแถวถ่ายรูป ในที่นี้มี A และ B อยู่ด้วย และต้องการให้ A B ยืนติดกันด้วยนะคะ อันดับแรกมาวาดภาพกันก่อนเลยว่าหน้าตาของมันจะประมาณไหนนะคะ A และ B เนี่ยอยู่ใน 6 คนนี้นะคะ และบอกว่า A และ B จะต้องยืนติดกัน อย่างที่บอกคือใครต้องการยืนติดกันให้เรามัดรวมกันเป็นก้อนเดียวค่ะ ดังนั้นให้นักเรียนมัด A รวมกันกับ B ก่อนเลย A กับ B มัดรวมกันเป็น 1 ก้อน ส่วนคนที่เหลือนะคะ ทั้งหมดมี 6 คนตัด A กับ B ออกไป ก็จะเหลือคนทั้งหมดอีก 4 คน 1 2 3 4 4 คนนี้ก็จะสามารถสลับที่กันได้แบบอิสระเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้คิดยังไงไปดูนะคะจำนวนวิธี ก็จะเท่ากับนะคะ เวลานับให้นับก้อนเลยนะคะ ก็คือการสลับกันทั้งหมดเลย อันนี้นับเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 นั่นแสดงว่ามี 5 ก้อน มี 5 ก้อนก็จะเท่ากับ5 fac นะคะ และอย่าลืมเอา A กับ B สลับที่กันด้วย 2 fac วิธี 5 fac เคยหาแล้วนะคะ คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1มีค่าเท่ากับ 120 นะคะ ส่วน2 fac ก็มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ สุดท้ายแล้วข้อนี้คำตอบคือ 240 วิธี